ชีวิตคนเราเกิดมาอะไรจะสบายขนาดนั้น วันๆ เล่นๆ นั่งๆ นอนๆ มีเงินใช้อย่างสบาย ก็พ่อของฉันมีการมีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่ง หาเงินมาซัพพอร์ตฉันไม่เคยขาดมือเลย แต่ก็น่าเบื่อมากเลย ที่แกเป็นคนแก่ที่ไม่ยอมเข้าใจวัยรุ่น
อ้าว วันนี้ไม่มีการบ้านเลยเหรอลูก ทำไมไม่ทำการทำงานเลย วันๆ เห็นแต่เล่นโทรศัพท์
ก็แบบนี้แหละ ฉันละเบื่อจริงๆ พ่อคะ วันนี้ขอเงิน 2,000 จะไปทำโครงการกับเพื่อนค่ะ แต่ก็ดีหน่อย เวลาฉันขอเงินพ่อไปช้อปปิ้งกับเพื่อน พ่อไม่เคยขัดใจฉันเลย เพื่อนร่วมแก๊งของฉันที่มหาลัยได้แก่ไอ้พับ ไอ้บาส และไอ้แอ๋ว ในแต่ละวันพวกมันมักจะชวนฉันออกไปเที่ยวเล่น และไปดื่มอย่างสนุกสนานอยู่เป็นประจำ
ชนแก้ว
มึงกินดื่มเต็มที่เลยเพื่อน พ่อกูมีไม่อั้น จ่ายเต็มที่อยู่แล้ว แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกับชีวิตฉัน
ฮัลโหลครับ อะไรนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ครับ ครับ เกด พ่อโดนรถชน
เฮ้ย จริงเหรอวะ
เออ ไป
เฮ้ยมึง ไหนพ่อกูวะ เกด กูว่ากูเจอพ่อมึงละ
ไหนอะ
นั่นไง
ไม่ใช่พ่อกู พ่อกูไม่ได้แต่งตัวแบบนี้
กูจำพ่อมึงได้ มึงดูดีๆ นะ พ่อมึง
เฮ้ย พ่อกูจริงหรือเปล่าวะ
ฉันเพิ่งได้รู้ว่าพ่อของฉันตกงานมาหลายปีแล้ว แต่พ่อแสร้งว่าตนเองมีงานที่ดีทำเหมือนเดิม ในวันที่ฉันไม่กลับบ้าน พ่ออดหลับอดนอนรอฉัน พ่อไม่ได้นอน แต่ต้องออกไปขับสามล้อจนเกิดอุบัติเหตุ ฉันทำไมทำร้ายพ่อของฉันได้ถึงเพียงนี้
พ่อคะ หนูขอโทษนะคะ ที่หนูไปยุ่งกับสิ่งของมัวเมา ต่อไปนี้หนูจะไม่ยุ่งอีกแล้วค่ะ เพราะมันทำลายความสัมพันธ์ของครอบครัวเรา
ตั้งใจเรียนนะลูก พ่อจะไปหางานทำดีๆ ลูกจะไม่ได้ลำบาก
ยาเสพติดเป็นพิษทำลายครอบครัว ทำลายความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวพ่อกับลูก ถ้าจะให้ดีพวกเราอย่ายุ่งกับยาเสพติดกันนะคะ ห่างไกลปลอดภัยครอบครัวอบอุ่น ขอบคุณค่ะ